เธอตอนนี้รู้ชื่อวัดแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะอยู่อยุธยานะคะ มาไหว้พระนะคะเนี่ยก็จะมีน้องๆมาขายของเนาะแล้วขายอะไรบ้างคะเนี่ย
หนูขายช้างค่ะพี่คุณนายนางฟ้าคนสวยพี่ซื้อหนูแล้วให้พี่รวยๆเฮงๆให้มีแต่เงินมีแต่ทองให้มีแต่โชคมีแต่ลาภให้มีแต่สิ่งดีๆให้พี่อยู่เย็นเป็นสุขไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเยอะเลยค่ะ
โอ้ยิ่งกว่าพระให้พรอีก คะขายดีไหมคะลูก
ขายไม่ค่อยดีค่ะคนไม่ค่อยมี
ต้องฝึกพูดภาษาอังกฤษสิคะล
พูดูได้ค่ะ
ก พูดได้เอาลองสิ
Hello, would you like to buy high elephant souvenir lucky and happy? Help me please, you very beautiful lucky for one นะ
โอ้ เก่งมากๆเลยหนูชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อน้องปายค่ะ
อยากสวยไหมคะ
อยากสวยค่ะ อยากสวยเหมือนคุณพี่เลย
ถ้างั้นต้อง
สวยค่ะ ต้องแต่งให้น้องแปลงโฉมให้น้องตอนนี้เลยค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
อาจารย์บิ๊ก
ค่ะ
จะจัดให้น้องปลายแบบไหนคะวันนี้
แบบ Miss Universe เลยค่ะ
เพราะว่า
เขากำลังจะประกวด Miss Universe ใช่กำลังประกวด
กำลัง ประกวด Miss Universe พอดี
Miss Universe กันเลย
จัดเต็มให้เป็น Miss Universe ไปเลยลูกค่ะ
จัดเต็มใช่ค่ะ
ปังแน่นอน
สวยแน่นอน
หนูกี่ปีแล้วคะลูก
อายุ 11 ปีค่ะ
แล้วหนูเรียนหนังสือหรือเปล่าคะเนี่ย
เรียนค่ะ
อ๋อเรียนแล้วแบ่งเวลายังไงคะลูกขา
ก็คือเรียนเสร็จแล้วก็กลับมาขายของค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะขายได้เต็มวันเลยค่ะ
อ๋อ อาจารย์ขอถามหนูนิดนึงว่า เรารู้สึกว่าเราลำบากไหมที่บ้านเราอ่ะ
ลำบากค่ะ
อ๋อตอนนี้ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะอาจารย์บิ๊กก็ลงตานะคะ ส่วนดิฉันก็
หลับตานะคะหลับตา
shading ค่ะนี่ค่ะ shading ปรับรูปหน้าให้น้องหน้าเรียวแบบ Universe แล้วเวลาเราไปเจอเพื่อนที่โรงเรียนเนี่ยบางคนที่เขาไม่ได้ลำบากเหมือนเราเนี่ยเรารู้สึกยังไงคะ
ก็ อยากไม่ลำบากเหมือนเขาบ้าง
ค่ะ อยากจะบอกหนูว่าความลำบากเนี่ยจะทำให้หนูแกร่ง ทำให้หนูเข้มแข็งนะการที่เราลำบากกว่าเพื่อนเนี่ยเรามาขายของแบบนี้ต่อไปเนี่ยหนูมีโอกาสประสบความสำเร็จได้มากกว่าเขาเนาะเพราะว่าเหมือนเราฝึกงานจริงๆเลยอันนี้จริงเนี่ยการที่เรามาทำงานเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราเรียนลัดเรียนทางลัด โดยไม่ต้องจบปริญญาก็ได้ บางคนมีใบปริญญาเนี่ยก็ยังช่วยตัวเองไม่ได้นะคะแต่หนูเนี่ยปริญญายังไม่มียังไม่จบเนี่ยนะคะแต่เราสามารถหาเงินได้เราต้องภูมิใจนะลูกนะ และก็ภูมิใจที่เราช่วยคุณแม่ได้ มีพี่น้องกี่คนคะเนี่ย
มีน้องสองคนค่ะ อยู่กับแม่กับยาย ส่วนพ่อทิ้งไปแล้วค่ะ
อ๋อพ่อทิ้งไปแล้วคิดถึงพ่อไหมคะ
ค่ะ
เคยเห็นหน้าพ่อไหมอ่ะ
เคยค่ะ
พ่อทิ้งไปตอนหนูกี่ขวบคะ
อายุประมาณ9 ขวบค่ะ
9 ขวบรุ่นอาจารย์เลยตอนอาจารย์9 ขวบพ่ออาจารย์ก็เสียพ่อเสียเหมือนกันหนูมีน้องกี่คนนะ
มีน้องสองคนค่ะ
ก็3 คนพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างเสร็จแล้วสวยไหมคะ
สวยมากค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ หนูไม่คิดเลยว่าหนูจะสวยขนาดนี้ แม่หนูสวยแล้ว
โอ้โห สวยมากเลยเมื่อกี้ยังเป็นเด็กกระโปโลอยู่เลยนี่โอ้โหโตเป็นสาวเลยนะเนี่ยแต่งหน้าพี่เขาแต่งหน้าสวยมากเลยอ่ะ
คุณยายคะ น้องเป็นไงบ้างคะคนนี้สวยไหม
ยำทำไมไม่สวยงี้วะ
แต่ก่อนเรียกอะไรนะ
ยำ
เรียกดำ แล้วตอนนี้เป็นยังไงคะสวยเลย
โอ้ มันสวยนะเนี่ย
แบบมิสยูนิเวิร์สเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วโหโตขึ้นเป็นดาราไหมเนี่ย
สวยเนาะ โตขึ้นเป็นดารา สวยเลยนะคะ สวยเลย
เออสวยมากสวยสวย
ไม่ดำแล้วนะ
ไม่ดำแล้วสวยมากเลยขอบคุณทุกคนเลย
ไม่ดำแล้วนะ ขอบคุณค่ะ อยากสวยมาหาอาจารย์ปิงปองค่ะ
อยากสวยมาหาอาจารย์ปิงปองเลยค่ะ
อยากสวย อยากแต่งหน้าเป็น แก้ไขจุดบกพร่อง ต้องมาหาอาจารย์ปิงปองนะคะ สมัครเรียนที่ Line @Pinky Makeup แล้วเจอกันค่ะ